Oh hey what's up ไก่ ไก่พี่มึงจี มุกโคตรกระจอกอ่ะ เอาล่ะ ในวันนี้นะครับเรากลับมาเล่นเกมที่ค้างเอาไว้นานมากๆ มีชื่อว่า Growing Up ถ้าใครที่ติดตามผมเล่น Roblox แรกๆเนี่ย คุณจะรู้นะครับว่าเกมเกมนี้อยู่คู่ช่องกับเรา มานานพอสมควร Growing Up Part หนึ่ง Part สอง แล้วก็ Part สาม ไอ้นี่ไม่เกี่ยว มันเป็นเกมวัฏจักรชีวิตนะครับว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยชีวิตของคุณนั้นเจออะไรบ้าง คลิปล่าสุดที่ผมอัดเกมเกมนี้ไปคือ สองพันยี่สิบ เกือบ สอง ปีที่แล้วนะครับ นี่จะเป็นเกมไดอารี่ชีวิตของเราเว้ยว่าตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เราเป็นเด็กจนโตเว้ยเรานั้นผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้าง อย่างเหตุการณ์สุดประทับใจนะครับในการขับรถครั้งแรกพร้อมกับคุณครูสอนขับเว้ย เจ ใช่ครับขับรถครั้งแรกเราขับรถชนปั๊มน้ำมันระเบิดอึ้งและสุดท้ายทั้งครูแล้วก็ผมนะครับโดนสะเก็ดระเบิดตายทั้งคู่ไม่รอดออกเป็นข่าวหน้าหนึ่งไม่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็ลองย้อนกลับไปดูแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นหนึ่งในเกมเล่าเรื่องที่สนุกมากจริงหลายคนอาจจะงงนะครับเอ้ยพี่ทำไมไม่อัดให้มันจบๆไปเลย คือเกมนี้มันไม่จบเกมมันจะค่อยๆแบบปล่อยอัปเดตมาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆโตไปทีละนิดนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าถ้าผมอัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บคลิปหน้าจะออกมาในอีกสองปีใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะค้างคานิดนึงแต่เกมมันสนุกจริงๆ และคุณผู้ชมรู้อะไรไหมตอนนี้ผมอายุสิบแปดแล้วกายผมโตเป็นหนุ่มแล้ว ชีวิตจริงกูแก่กว่านั้นอีกเอาล่ะภารกิจของเราต่อไปนะครับ Fix your motorcycle ซ่อมมอเตอร์ไซค์ของเราเว้ยให้เรากด wrench ที่มือแล้วยังไงต่อ และให้เราไปหามอเตอร์ไซค์นะครับดูนี่สิมอเตอร์ไซค์ เราซ่อมยังไงเนี่ยซ่อมว้าวว้าว มอเตอร์ไซค์ guys ให้เราไปเช็คนะครับ help wanted ad on your computer มาตรงนี้ ให้เราไปที่คอมพิวเตอร์เหมือนเราไปหางานหรือเปล่าคุณผู้ชม อายุสิบแปดเราต้องหางานนะครับนี่ไงเราต้องไปช่วยงานที่ฟาร์มเว้ย ไปเจอ Farmer John for detail แป๊บหนึ่งยืมรถก่อน โอ้โหรถสุด ultimate คุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพแล้วแบบแง่เกมอะไรของมึงวะแต่เกมมันดีจริงๆ ถ้าเกิดคุณไปดู part หนึ่ง part สอง part สามมาคุณจะรู้ว่าเกมนี้มันดีมาก โอ้ไม่รอด Farmer John นะ สวัสดีฉัน Farmer John นายสามารถทำงานได้ตอนนายอายุ สิบแปด ถ้าผม สิบเจ็ด ครึ่งนี่คือทำงานไม่ได้ใช่ไหม เราโดนจ้างเรียบร้อยแล้ว yes Hey guys ผมลาออกจาก YouTube อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาช่วยงาน Farmer John เว้ย ใช่ ผมจะรีดนมวัวแล้วก็เก็บขี้วัวแทนที่จะนั่งทำ YouTube เพราะว่า YouTube มันให้เงินน้อยไปนิดนึง Farmer John นะครับ บอกให้ไปให้อาหารไก่ นี่อาหารไก่คุณผู้ชม ไก่ นี่มันให้อาหารไก่หรือมันกินเองเนี่ย อ่า ให้อาหารไก่ and get them into their coop โอเค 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 ผมจะต้องล่อพวกมันนะครับ ให้เข้าไปที่เล้าตรงนี้ Stop มาตรงนี้ ต่อไปนะครับ เขาให้เราไปต้อนวัวเว้ย ไปต้อนวัวแล้วทำไมกูกลายเป็นกามเทพ Stop หยุด ต้อนวัว มานี่เจ้าวัวเนี่ยนะไป เออ เข้าไปอยู่ในโรงซะ นั่นเป็นโรงฆ่าสัตว์อยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์ ไปเร็ว yes ประเด็นคือผมเพิ่งเอาไก่เนี่ยครับ เข้าเล้าไว้แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ตอนนี้ไก่มันออกมาแล้ว Stop กูจะลงจากม้า มันลงจากม้ายังไงเนี่ย ต่อไปนะครับ เขาให้เรานั้นใช้รถแทรกเตอร์ในการไถ hayfield นี้ใช่ไหม เอาละได้เวลาไถละมีนมันมีนจัดไปเลย คือเราต้องไถให้หมดใช่ไหมคุณผู้ชม โอ้เกมดี guys เกมดี พยายามขับอย่าตกนะเว้ย เรียบร้อย อ่า โอเค ยี่สิบบาท ฉันทำงานทั้งวันได้ ยี่สิบบาท guys เรานะครับสามารถทำงานเหมือนเดิมเว้ย แล้วเขาจะจ่ายเงินเราในแต่ละรอบก็คือจะให้ทีละ ยี่สิบ บาทอะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่ทำนะครับ เอาละเราไป carnival ดีกว่า เรามาเริ่มจาก Fun House Mirror Maze เป็นเขาวงกตกระจกนะครับ โอ้ว้าว ว้าว สุดสมจริง โอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ยทำไมมันน่ากลัววะ แม่งหลอนว่ะ เฮ้ย หลอน Wait what Stop Oh my god เออ มาตรงนี้ โอเค ค่อยๆไป อ่าเราก็มาตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปไปเล่นชิงช้าสวรรค์นะครับแล้วผมจะออกไปยังไงเนี่ย ผมสิบแปดนะเว้ยผมไม่ใช่แปดขวบเล่นชิงช้าสวรรค์ รู้สึกสนุกจังเลย เต็มเปี่ยมไปด้วยความมันโอ้ roller coaster น่าสนุกโอเคไปเล่น roller coaster ดีกว่าอย่างงี้ เฮ้ยเพลงมาว่ะ เพลงมา เอาแบบเร็วๆเลยนะพี่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงว้าว แม่งช้าไปว่ะ ตรงตรงตรงนี้มันมีคราบเลือด มันเป็นอะไรที่หย่อนตัวลงมาหรือว่าคนแม่งหล่นหล่นลงมาเสร็จปุ๊บแล้วแอบตรงนี้ แม่งมีคราบเลือดอุ้ยคิดว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยสิปลอดภัยแน่นอนมีคราบเลือดตรงนี้ด้วยอ๋อเขาให้เราปีนว้าว โอ้ไม่รอดมันเป็นอะไรอะบันจี้จัมป์เหรอ <laughs> It's your turn to live ไม่ฉันหมายถึงกระโดดต่างหาก ลางไม่ค่อยดีเลยนะเหมือนกับหัวไปกระแทกตรงนี้หรือเปล่า ไปเลยโอ้โห ปลอดภัยปลอดภัยคุณผู้ชม ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เย้ เย้พอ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 ละ เลิกเล่นแล้วได้ไหม อ๋อ อาแก นี่มันสาวน้อยตกน้ำคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่สาวน้อยนะครับคนสยองตกน้ำวัดเดอะเพหนึ่งคอยเพื่อเป็นการปาเป้าสามดอกแล้วผมจะเพยังไงอะเอออย่างนี้เพหนึ่งคอย ปาไปเลยปา yes โอ้ <laughs> แฟนดีโอ้สามน้อยตกน้ำ เนี่ยตกมันๆเลย <laughs> ทำไมดูเหมือนเธอแบบเกลียดงานนี้มากเลยวะย่อ ตายตายตายส่วนอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเหมือนกับว่า ให้เราโยนห่วงลงไปใช่ไหม ถ้าเกิดมันเข้าห่วงตรงนี้เราก็ได้ตุ๊กตาหมีมาแค่นั้นเอง โอเค ปาไปเลยเย็บ อ่า วุบ อีกหนึ่งที โคตรเก่ง เนี่ยผมได้ตุ๊กตาหมีมาแล้วดูดิตัวโคตรเล็กเลยอะเอาละสวนสนุกนี่สนุกมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้เราเหนื่อยแล้วนะครับให้เราหาเตียงหรือว่าเต็นท์ เพื่อเป็นการหลับ โอเคเอาเป็นว่าจบวันแล้วใช่ไหมเห็นไหมผมบอกแล้วเกมดีมันเป็นเกมที่มี activity ให้คุณเล่นเรื่อยๆเว้ย กลับบ้านนอน นี่เตียงนอน sleep Start dreaming คือแม้แต่ตอนฝันนี่ยังต้องแบบมีการบังคับให้ตัวเองฝันด้วยเหรอวะ Dream Dream Speed Run guys เออไม่ใช่ละเราฝันว่าเรานั้นนะครับไปหาสมบัติเว้ย โอ้ว้าวระหว่างฝันอยู่นั้นฉันจะต้องไปขุดสมบัติที่ภูเขาให้ได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวยืมรถมาก่อนนี่กำลังฝันอยู่กำลัง dream อยู่กำลัง speed run guys speed run speed run ยุด blaster เออ ทำไมมันต้องขุดด้วย <laughs> ทำไมมันขุดด้วยแบบเนี้ย เยี่ยมเลย ระหว่างที่กำลังฝันอยู่นะครับเราก็ผมเอาเงินนะครับ ไปเล่นที่ paintball area เปล่าวะ อันนี้ผมต้องเล่นหรือเปล่า โอเค แล้วผมเล่นกับใครเนี่ยโอ้ยเล่นกับคนพวกนี้ เอ็น พี ซี What เราตายแป๊บนึง อ่า อุ้ยเดี๋ยว ตะกี้ศพกระตุกเหรอ หยุดศพกระตุก หยุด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 แกแกนะแกแกไม่มีสิทธิ์เอาตัวรอด เฮ้ยเฮ้ยหายไปแล้วไม่ แกไม่มีสิทธิ์เอาตัวรอดเว้ย ฮะชอบนักใช่ไหมแบบนี้ฮะ แกนะแก ตายซะ โอ้ โอเคโอเคเอาใหม่คุณผู้ชม คือเรานี่ครับจะต้องหาสมบัติที่มันซ่อนอยู่เว้ยที่ paintball area ไอเราก็นึกว่ามันให้เรามายิงกับบอทปะโถเอ้ยเอาล่ะผมใช้ปืนนี้ในการยิงนั่นไงเจอแล้ว <laughs> กูนะกูปะโถ เอาล่ะต่อไปก็ผมเขาให้เราเนี่ยครับเอ่อใช้แรมก็ผมในการ ขึ้นไปเอาสมบัติ แรมเหรอ นี่เหรอวะ What the Oh my god Fortnite นั่นไงสมบัติอยู่ตรงนั้น Oh <laughs> my god Fortnite Fortnite guys โอ้ เจอสมบัติ yes ว้าวนั่นเป็นความฝันที่สุดยอดมากเลย เอาละให้เราไปเช็คที่ mailbox นะครับ mailbox อ่าเช็ค นี่เราฝันว่าเราสอบเข้ามหาลัยสำเร็จและตอนนี้นั้นเอ่อเราพร้อมที่จะไปอยู่หอแล้ว ใช่เหรอนี่เป็นความฝันจริงดินี่กูยังฝันอยู่นะเว้ยแป๊บนึงผมขี่กระต่ายไปก่อนวู้กระต่าย เฮ้ยเดี๋ยวไปเช็คหอก่อนเว้ยเราอยู่หอในหอนอกวะ ไหนว่าหอนี่นี่นี่อันนี้คือหอ เฮ้ยมหาลัยของ เมืองนอกเขานี่ทำไมมันดูดีจังวะ ดูดีมากเลยเช็คอิน ถ้าต้องการเงินแล้วเราก็แซมจะจ้างคุณเองเหมือนเราจะต้องมีเงินก่อนนะครับยี่สิบสอง coins ค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่าเช็คอินเว้ยยี่สิบสองบาทคุณผู้ชมว่าไง yes เอาละ ผมไม่ต้องไปหางานทำเพิ่มเว้ย เพราะว่าผมนั้นมีเงินมาตั้งแต่เกิดดูนี่เงินโคตรรวยเลยแล้วนี่อะไรสาวๆคุณผู้ชม โคล่าซาร่า เฮ้ยคนพวกนี้เขาโตแล้วดูดิ Hot Anime Babe Online Dating Game เฮ้ยไปดูหอ ดูหอ เอาละผมจะอยู่ตรงไหนดีผมอยู่ตรงมุมสุดๆเลยผมไม่อยากให้ใครรบกวน ตรงนี้ นี่โอ้โห หอพักฉัน โคตรใหญ่ ที่ชอบว่ะ ที วี is included ไหนว่าทีวีกูไม่เห็นมีทีวีเลยอ๋อนี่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 ทีวีตรงนี้ knock knock มีใครอยู่ตรงหน้าประตู ใครวะคนนอนอยู่อย่าเข้ามาในหอฉันว้าวสะดุ้ง Oh my god เจอ jump scare พ่อแม่เข้ามาเออจัดงานวันเกิดในหอกู Oh my god หัวใจเกือบหลุดออกมาจาก ตกใจจริง เปิดของขวัญ นี่อะไรเนี่ย เราได้ magic wand มาอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมอย่าลืมว่าจะอายุสิบเก้าปีแล้วคุณได้รับของขวัญจากพ่อแม่นะครับก็คือเอ่อคาถาเวทมนต์นะ ว้าว ว้าว โอ้ my Let's see what game we can play. Oh my god ผมเล่นสนุกเกอร์คุณผู้ชม ทั้งทั้งที่ผมเล่นไม่เป็นผมรู้แค่ว่าเราต้องตีไอ้ลูกขาวๆนี่นะครับผมต้องไปเลือกคนที่มาเล่นกับผมว่ะ ผมต้องเล่นกับนี่ต้องเล่นกับโคล่า โอ้ my god โคล่ามาเล่นกับเราหน่อย นี่แหละคุณผู้ชมคนนี้เขาเป็นแฟนผมในอนาคตนะครับเอาละนะโคล่าเดี๋ยวเดี๋ยวโคล่าจะตามมาทำไมนี่วิธีการหัน <laughs> เออเฮ้ยวิธีการตี ตีแบบแรงๆสวยงามได้ไปกี่แต้มวะนั่นน่ะ โคล่าเล่นหน่อย ตีแรงๆโอ้โหเข้าไปเยอะนะเนี่ย ผมว่าผมชนะแล้วอ่ะคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ เบาๆพอเฮ้ยเกือบลงไป มิสโคล่า turn นี่โคล่า <laughs> เล่นอย่างเทพเลยนะครับ Good game มาคารอฟ win yes มาคารอฟ win guys เขาบอกว่าที่หอนี่นะครับ ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ลองเล่นเลยนะแต่ว่าเราจะต้องไปเรียนก่อน Zoology Class เอาล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะดู part ต่อไปลองกดไลค์แล้วลองคอมเมนต์มากันดูวันนี้ผมไม่ว่างผมต้องออกไปข้างนอก <laughs> เวลาอัดเกมวันนี้ไม่มีนี่ต้องขออภัยด้วยผมอัดมานานมากแล้วด้วยสำหรับใครคนไหนที่อยากลองเล่นก็ลองเข้ามาเล่นดูเกมดีมีคุณภาพ